จะรั่วอุ้ยมาโบนัสพอดีอุ้ยสวยงามอลามแท้เลยตะลึง rate 175ด้วยคุณผู้ชมมาดิ โอ้โหมา A อยู่ A มาอยู่โอเคโอเค735นะคุณผู้ชมนะครั้งสุดท้ายไปไปไปโอ้ยมาอยู่สวย เฮ้ยขึ้น2ป่ะขึ้น2ขึ้น2 3 4 5 6 7 8โอ้
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีครับผมนะวันนี้มาพบกับบังเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ <laughs> มาวันนี้เรามาในเครดิตของฟาโรในเครดิตที่ 2,000 เครดิตนะจ๊ะ ปรับเป็น rate 0.1 หน่อยดิ มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้มาทีก็45เลยนะ โอ้โห rate 0.1 นะปึ๊บเอ้ยมาว่ะเฮ้ยเดิมพัน25เองว่ะเสียดาย อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมนะใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำคัญเลยกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับผมนะ มาเริ่มกันเลยมา100มาโอ้โห ปรับ 0.1 นะครับเป็น 20,000 กว่าเครดิตนะโอเคมา แต่ทุนเรา 2,000 นะโดยประมาณนะ 2,000 นะครับผมนะ มาเริ่มกันเลยแล้ว เดี๋ยวโบนัสมา หมุนกันไปยาวๆเลยคุณผู้ชมนะ แล้วยังไม่มาคุณผู้ชม แล้วยังไงยังไง โอ้โหไม่มาเว้ย เสียดายจัง โอ้โหลุ้นกันไปยาวๆเลยคุณผู้ชมนะ ยังไงยังไงยังเดิมพัน25นะครับผมนะยังไม่ปรับเรทนะ โอ้โหแต่เสียวมากเลยเมื่อกี้มาทางขวาแบบ มันน่ามามากเลยไอ้แถบปลายแล้วโอ้โหจะมานะลาปากบอกเลย <laughs> โอ้โหดวงตาว่ะดวงตามันมามันเรียกว่าดวงตาป่ะวะ มันเหมือนดวงตานะใช่แหละใช่แหละดวงตาแหละ บางเรียกดวงตานะ <laughs> มา ยังไงยังไง4 2 5 5ตอนนี้ ไป4 2 3 0เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงครับยังไงครับ โอ้โหไม่มาว่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห จบแล้วจบแล้ว 4,000 ว่ะ เหลือ 4,000 เป็นเรท1เลยนะ เมื่อกี้แบบ 0.5 นะ เอามาดู 2,000 มาเรท1ไป เรท1ไปยังไงยังไงขอปังๆนะขอปังๆปึ๊บ โอ้ไม่มาเลยว่ะ อะไรครับเนี่ย ผมรอคุณอยู่นะฟาโรนะผมรอคุณอยู่นะอ่ะเฮ้ยเฮ้ย มันไม่มาแถบขวา กัดฟัน <laughs> กัดฟันแล้วนะ มันไม่มาแถบขวา งงเงียว่ะงงเงียแล้วนี่อู้เสียดายอ่ะอุ้ย อะไรวะเหลือ 1,700 แล้วว่ะทุกคนเอาไงว่าเดิมพันที่50นะครับผมนะเพิ่มมาเป็นเรทเดิม1,200นะ เดิม1,200ก็คือ50นะครับผมนะเข้ามาใหม่นะ ดูเดิมพันแรก25นะเพิ่มทีละ25นะคุณผู้ชมนะโอ้มาแล้วมาแล้ว800ป่ะคุณผู้ชมนะ โอเคได้มา 2,400 นะคุณผู้ชมสุดสุดเอ้ยสุดอยู่นะเอ้ยเคว่าไปนะเคมันมาหลายคลิปอยู่นะเคมันมาหลายคลิปแล้วนะเอ้ยเคว่าเป็นมันก็ทีเด็ดอยู่นะ อะ ลุ้นกันไปยาวๆนะยังเดิมพันที่50นะเครดิต 2,400 แล้วนะครับตอนนี้เพิ่มมา800นะครับเมื่อกี้นะไปกันต่อเลยฮึบ ยังไง โอ้โห80เฮ้ย <laughs> โอ้ เครียดว่ะโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ย ยังไงยังไง โอ้ไม่มาว่ะมันว่างเปล่าว่ะมีแต่ความว่างเปล่าว่ะนี่มันให้มา <laughs> โอ้โห ลุ้นกันลุ้นกันต้องลุ้นกันแบบยาวๆนะคุณผู้ชมนะ แล้วยังไง เดิมพันเป็น100เลยนะคุณผู้ชมนะ มาดิก็มาดิครับก็มาดิฮุกฮุกก็มาดิเดินรถดีกว่า75 50ดีกว่า <laughs> บ้าเรทหนึ่งก็จะไปเดิม100หมดไปกันพอดี <laughs> ชิบหายการช่างเลยเดี๋ยวคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหเรท100เล่นไปชิบหายการช่างเลยบอกตรงนะไม่เยอะจริงไม่เล่นนะเรท100นะโอ้โหโคตรจะเสี่ยงเลยคุณผู้ชม <laughs> ไปลุ้นกันต่อยาวๆนะคุณผู้ชมนะ มา100คุณผู้ชม100 100แล้ว 1,785 ตอนนี้ เหลือ 1,735 แล้วยาวๆเฮ้ยเฮ้ยลุ้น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 เข้าไป ไม่ล่วงเว้ย เดี๋ยวก็ล่วงหรอกเดี๋ยวก็ล่วงหรอกนี่มานักเลงซะแล้ว มานักเลงซะแล้ว <laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่ได้ก็มาวีนักเลงซะแล้วบังเนี่ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลยนะ <laughs> 1585นะคุณผู้ชมนะตอนนี้โอ้โหลดหายไป500นะ เรทหนึ่งเล่น50เดี๋ยวคุณผู้ชมนะโคตรใจเลยมาดีก็มาดีครับก็มาดีครับ มาเฮ้ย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 กดไป ไม่มาเลย งอแงแล้ว โอ้บ้าบอจริงนะวันยิ่งบ้าบอทุกวันนะ อะไรวะเนี่ย30ว่ะเอ้ย เดิมพันเป็น75นะครับผมคุณผู้ชมนะ ก็มาดิครับก็มาดิครับมา ลุ้นกันไปเดี๋ยวไม่มาเลยว่ะเหลือ เชื่อเหลือ1,000นะว่า ชิบหายการช่างของจริงนะคุณผู้ชมนะ ไม่มาตามนัดอย่างนี้ ยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ855คุณผู้ชม โอ้ ยังไงยังไง โอ้โหเหลือ700จะรั่วลง630โอ้630เฮ้ยเอาจริงมะเนี่ย โอ้ย30ว่ะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย510 510อุ้ย435จะรั่วอุ้ยมาโบนัสพอดีอุ้ยสวยงามอลามแท้เลยตะลึงเลท175ด้วยคุณผู้ชม โอ้เอาดิได้ลุ้นดิ3เท่าอ่ะโอ้โห3เท่า ข้างล่างเป็น17สวย นี่ ดีนะไปทางสายกลางเมื่อกี้สายกลางมา12เอ้ยฉีกซ้ายมาเมื่อกี้ฉีกซ้ายมาแจ่มเลยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ ลุ้นกันไหมอุ้ยอุ้ยทำไมไม่อุ้ยเจขาดเจที่ข้างหน้าตัวเดียวคุณผู้ชม โอ้โหเสียดายมากเลย เมื่อกี้จะได้อยู่แล้วนะโอ้โห7ไป อันนี้77ครั้งนะครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชมนะ มาดิมาดิ โอ้โหมา A อยู่ A มาอยู่โอเคโอเค735นะคุณผู้ชมนะ ขอขึ้นพันได้ปะขึ้นพันก็โอเคละขึ้นพันก็โอเคละ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่มาว่ะ11 12แล้ว12แล้วชิบหายแล้ว13มา โอ้ยพึ่งหน่อยดิขอพึ่งหน่อยดิโอ้ขอพึ่งบุญหน่อยขอพึ่งใบบุญหน่อย โบนัสขอพึ่งใบบุญหน่อย825โอ้ยขึ้นมา ดวงตาของฉันขึ้นพันก็โอเคแล้วมา โอ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวไม่มาว่ะ2ครั้งสุดท้ายนะ16และ17ครั้งสุดท้ายไปไปไปโอ้ยมาอยู่สวย เฮ้ยขึ้น2ป่ะขึ้น2ขึ้น2 3 4 5 6 7 8โอ้โห2850โอเคสวยอยู่คุณผู้ชม มาแล้วกำไรที่เหลือคือรักแท้นะคุณผู้ชมนะ ไม่ค่อยรักแท้เท่าไหร่ว่ะแต่ที่เหลือรักแท้ต้องใช้กับโบนัสด้วยทุกคน <laughs> เอาละได้กำไรมา1,200นะประมาณนะ เราเริ่ม 2,000 ดิเราเริ่ม 2,000 ดิ ไป เราต้องไปกันต่อแล้วคุณผู้ชมนะ ต้องไปกันต่อละ 3,285คุณผู้ชม ก็โอเคนะ 1,200ต้องได้ลุ้นดิ มาต่อกัน โอ้โหไม่มาว่ะ ไป ไปยาวๆไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ 3,000เอ้ย เพิ่มไป100มา จะมาไหม เพิ่มไป100เฮ้ย โอ้ย น้ำวันยิงบ้าขึ้นทุกที น้ำวันยิงบ้าขึ้นทุกที มาแล้วสี่เดิม1,400เดิม1,400กัดปาก กัดฟันนะ กัดฟันเวลาเล่นนะ เอ้ย เดิม1,400เดิม1,100โอ้ จะรั่ว โอ้ย rate หนึ่งไม่ปรับด้วย เดิม1,100 rate หนึ่งไม่ปรับด้วย ใจเอามาจากไหนวะปัง <laughs> โอ้ โอ้โห ไม่มาเลยเหรอ โอ้ยอุ้ยอุ้ยสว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 ย มาดิวะ มาดิวะ4,000ขึ้น4,000ขึ้น5,000ป่ะ อุ้ย5,000ขึ้น5,135โอ้ย ใจมันได้วะใจมันได้วะเออโอ้ย อย่างเอาเลยว่ะบัง บังมึงใจมึงได้ว่ะชอบบังว่ะเฮ้ย <laughs> ชอบบังจริงๆว่ะคนบ้าอะไรชอบตัวเองวะ <laughs> ใจมันได้ว่ะเอ้ยใจมันได้ว่ะ เออมา ต่อไป100นะกำไรยาวๆนะคุณผู้ชมนะ มาดิให้ไม่ได้ให้มันรู้ไปนะ100 125เลยตอนเนี้ย150เลย มาดิ มาดิ มาดิมาดิ150 150ใจมันได้ ใจมันได้บอกแล้วใจมันได้ความโลภเข้าครอบงำแล้ว <laughs> เอ้ยมาแล้วว่ะความโลภเข้าครอบงำกูแล้ว <laughs> กูเป็นบ้าแล้วกูเป็นบ้า หยอกนะทุกคนหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ยังเป็นคนเดิมนะยังไม่บ้านะคุณผู้ชมนะเออ โอ้ยเอาละชิบหายของจริงนะคุณผู้ชมนะชิบหายกำลังมาเยือนนะทั้งหมด 3,000 นี้ไม่ได้ก็คือคำว่าชิบหายมาเยือนนะคุณผู้ชมนะมาแล้ว150นะของจริงเป้งเป้งปังปัง ก็มาดิครับ มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยไม่มาจริงเหรออ้าวละชิบหายของจริงแล้วคุณผู้ชมชิบหายของจริงแล้ว โอ้ยชิบหายแล้ว โอนมาแล้วชิบหายมันมาแล้ว ทำไมกูยังไม่หยุดเฮ้ยโบนัสขอเถอะ150โอ้โหไปมา โอ้ยโอเคโอเคแล้ว180โอ้มาเช็ดน้ำตากูหรือไงเนี่ยเอ้ยขอมาหน่อยขอมาอีกเร็วๆ10โอ้โหได้เจมาไม่ได้10ว่ะได้เจ โอ้ได้10ด้วยเมื่อกี้ว่าอยู่ทำไมไม่ได้10ว่ะทำไมขึ้นเจ ได้ทั้งเจได้ทั้ง10เฮ้ยเอ้ยโอ้ไม่มาว่ะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโบนัสไม่มา โอ้ เฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยทำไม5,000ก็พอแล้วทำไมเราไม่พอวะ เหลือจะเชื่อเหลือเชื่อกับตัวเองก็มาดีวะก็มาดีวะใจมันได้วะใจมันได้วะเฮ้ยก็มาดีวะ150ว่ะ150ว่ะ เดิมพัน150ก็มาดีวะคูณ4เท่าด้วย กี่ครั้งกี่ครั้งลุ้นกัน11ครั้งไม่เสียดาย โอ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ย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 3,000โอ้โห3,900โอ้โหคุณผู้ชม โอ้ยโคตรเอา เฮ้ยเอาเรื่องจะจัด โอ้โหเหลือจะเชื่อนะคุณผู้ชมนะ3,900นะ โอ้โห เอาดีเอาดี4,000แล้วนะเฮ้ยมาว่ะ ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับครั้งที่5นะคุณผู้ชมนะไปครั้งที่6ไปต่อเนื่องกันเลยต่อเนื่องกันเลย7โอ้โห4ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมเฮ้ยได้อยู่โอ้โหสวย โอ้โหมาดิทะลุ 5,000 ด้วยทะลุ 5,000 นั่นแหละโอ้โห มา 5,400 คุณผู้ชม สุดยอดไปเลยนะ เอาละอุ้ยอุ้ย2ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้ายด้วยมาเป้าแถม อุ้ยมาอยู่มาอยู่ก็มาอยู่ก็มาอยู่ก็มาอยู่แปลว่ามานะ โอ้โห 5,900 ขึ้น 6,000 ป่ะ 6,000 ป่ะ 6,000 ป่ะ โอ้โห ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย สุดท้ายโอ้โหไม่มานะ 5,940 ก็ตีซะ 6,000 ไปอะ โอเคคุณผู้ชมนะ คลิปนี้ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้ 7,000 ใช่ไหม 7,000 ป่ะ7,500 นะคุณผู้ชมนะ จากทุนละ 2,000 นะคุณผู้ชมนะโอ้สุดจริงๆเลยในคลิปนี้ใจมันได้แบบ150 <laughs> เอาล่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆกดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเอ้ยไม่ใช่ไปก่อนสวัสดีครับ